ยิ่งอยู่ท่ามกลางคนใจร้าย เรายิ่งจะต้องใจดีกับตัวเองไว้ให้มากๆนะโยม คนที่อยู่รอบตัวเรา จะหาคนที่จริงใจจริงๆสักคน ใจดีกับเราจริงๆสักคนก็หายากอยู่นะ แล้วยิ่งถ้าเราใจร้ายกับตัวเอง ทำร้ายตัวเองด้วยการคิด ใช้ความคิดของตัวเองเบียดเบียนตัวเองทุกวันด้วยการคิดลบๆ เรื่องอะไรนิดหน่อย ก็กลายเป็นเรื่องลบได้ หาความสุขกับสิ่งที่เป็นความสุขเล็กๆไม่เป็น ก็ไม่รู้จะหาที่พึ่งที่ไหนแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสให้พึ่งตนและพึ่งธรรมะ ถ้าหากว่าตนเองก็ยังเป็นที่พึ่งของตนเองไม่ได้ หาความสุขกับความใจดีของตัวเองที่ใจดีกับตัวเองไม่ได้ คิดลบซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็ไม่รู้จะพึ่งพาใครที่ไหนได้แล้ว เพราะคนรอบตัว ก็มีคนใจดำอยู่หลายคนอยู่นะ ใจดีกับตัวเองนะโยมนะ ไม่แน่นะ คนที่เราคิดว่าเขาอยู่รอบตัวเรา แล้วเขาเป็นคนใจร้าย อาจจะเป็นเพราะเราที่ร้ายกับเขาก่อน จนกลายเป็นสิ่งที่เราทำออกไปนั่นแหละ มีผลย้อนกลับมาหาเรา โทษเขาไม่ได้ อาจเป็นเพราะเรา ที่ใจดีกับตัวเองไม่เป็น อย่ามัวโทษใคร เริ่มต้นตั้งใจ ให้ตัวเองเป็นคนใจดีสักทีก็ดีเหมือนกันนะ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ